เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม นายวิรุฬ พรรณเทวี ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นำคณะหัวหน้าส่วนราชการประกอบพิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทาน และพระราชทานไส้เทียนและน้ำมัน เพื่อไว้ใช้ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ นำไปประดิษฐานเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถวายเป็นพุทธบูชา สืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงาม เนื่องในวันเข้าพรรษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีพระราชวิมลเมธี เจ้าคณะจังหวัดสุโขทัย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ถวายแด่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหาร อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย ชยาภา ธาดาจิรานนท์ รายงาน